เฮ้ย เอาเอาเอา
เออ
แต่มันมันยาว
โดนพายุสองวันสามวันคงจะหิวเหมือนกันนะเนาะ
อืม น่ะโอ้ยหลุด
เข้าเนี่ยหิวแล้วล่ะหลายวันแล้วอ่ะ ขังไว้ เดี๋ยวมันก็ตาย
เอาหลุดอีกแล้วอะไรวะมันเป็นอะไรวะน้องกัน
มันรู้เด้อ
สองครั้งแล้วหลุดอ่ะ นั่น
นี่อยู่อยู่อยู่ บอกให้ยายยื่นสะพานออกไปอีก
ยิงยืดสะพานออกไปเรื่อยๆแล้วก็
จับเลยจับผ้าผ้าจับ ฮะ
ยิงยิงยืนยิงออกไปเรื่อยๆ
เออ ครับ กับข้าวครับ หลังจากที่นะครับไม่มีความเคลื่อนไหวทางด้านตกปลานะ นี่มาหากับข้าวครับหาเสบียง นี่ครับ
สลับ
ตกที่สะพาน
อ้าว
อันไหนอันสั้นอันยาว ครับหัวสะพานเหมือนเดิมครับเจอกันนะครับพักผ่อนด้วยตกปลาไปด้วยนะครับเสบียงอยู่นี่นะครับ
ตอนนั้นมันสั้น
ร้อนครับอยู่ระเบียงบ้านสบายเย็น นะครับ เหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้ง ข้างกระจกครับ
ใกล้แล้ว
นะครับน้ำเพิ่งจะเริ่มใส
อืม
ใหญ่
ถ้าไม่หลุดได้สี่ตัวแล้วเนี่ยน้องการอ่าน้องการได้ยาก
นี่
มาส่งคันเบ็ดมา
มาเว้ย
อ้าว
ไม่สำคัญครับคนละแผนกครับเปลี่ยนคันนะ
แผนกแผนกเปลี่ยนเบ็ด แผนกเกี่ยวเหยื่อ
สามตัวแล้วครับแป๊บเดียวหลุดหลายทีแล้ว
เจ๊เก๊เบ็ด
เบ็ดพันเนี่ย วิถีนะครับบ้านริมเล นะครับ หาอยู่หากิน ข้างกระจก นี่ ปลาอะไรแม่ อะไรอ่ะ <laughs> เกี่ยวร้อง
เป็นแป้น
เออเป็น ปวดเลย
ดึงทุ่นจมแล้ว
แง่ นึกว่าสลิด
ดึงทุ่นจมไป
แป้นปลาแป้น ปลาแมวปลาแมว อุ้ยอุ้ยว้า <laughs> ตกรูอีกเอ้ย โอ้ยตายขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไม่เป็นไรหรอกตัวเล็ก ครับ ในวันว่างครับ เงียบแล้ว หมดโควิดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ค่อยลุยกัน
ยิ่งยังมานี่อยู่เลยนะการมันไปแล้ว หมดแล้วนะ